วันนี้ดราม่านิดนึงนะ อาจจะแบบเป็นการถกเถียงกันมากกว่านะครับ คือมีหลาย ๆ คนคอมเมนต์กันมาว่าทำไมช่วงนี้พี่เบลไม่มาถ่ายคลิปเลยทำไมช่วงนี้พี่เบลหายไปเลย แล้วก็ทำไมแบบมาถ่ายคลิปก็มีแต่ตากล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมตากล้องต้องมาถ่าย อันนี้ไม่ใช่ช่องพี่เบลแล้วมั้งอะไรประมาณเนี้ยคือทำไมอ่ะผมมีน้องเป็นตากล้องแล้ว ผมจะให้ตากล้องผมไปถ่ายมัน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 ผิดตรงไหนอ่ะผมไม่เข้าใจทำไม คือน้องมันพูดไม่ดีตรงไหน หรือพูดไม่เข้าหูอะไรตรงไหนก็ก็เม้นบอก สวัสดีครับ ก็วันนี้ดราม่านิดนึงนะ อาจจะแบบเป็นการถกเถียงกันมากกว่านะครับ คือมีหลาย ๆ คนคอมเมนต์กันมาว่าทำไมช่วงนี้พี่เบลไม่มาถ่ายคลิปเลยทำไมช่วงนี้พี่เบลหายไปเลย แล้วก็ทำไมแบบมาถ่ายคลิป ก็มีแต่ตากล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมตากล้องต้องมาถ่าย อันนี้ไม่ใช่ช่องพี่เบลแล้วมั้งอะไรประมาณเนี้ยคือแบบ ผมแบบคือจะบอกทุกคนว่าวันนี้นะครับผมอยู่กับพี่ปายสองคน พ่อแม่ไม่ได้อยู่แล้วด้วย พ่อแม่กลับไปเชียงรายแล้ว เพราะฉะนั้นผมเลยไม่มีเวลาที่จะออกไปถ่ายคลิป แต่ผมก็เป็นคนคิดคอนเทนต์เหมือนกันแบบว่าให้เขาไปถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ล่าสุดมีประเด็นเรื่องที่ว่ามีคนปากดีน้ำหนัก แปดสิบ โลมาท้าไอ้นนท์แข่ง อันนั้นผมก็รับปากไปแล้ว แล้วก็ให้น้องๆมันไปซ้อมกันแล้ว ทุกคนก็น่าจะได้ดูคลิปแหละที่น้องมันไปซ้อมนะครับ ก็ให้น้องไปซ้อมให้น้องไป test แล้วก็ให้บิลลี่เป็นคนไล่รถ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนสเตอร์ลงอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไล่รถเดี๋ยวผมอาจจะไปคุมด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าระยะมันต้องเป๊ะ มันต้องแบบตัดพอพอดีกับอ่าสองร้อยหนึ่ง เมตร แต่ผมไม่เข้าใจกับคนที่แบบว่าเข้ามาคอมเมนต์แบบคอมเมนต์แบบเชิงว่าไอ้ภูว่าทำไมต้องให้ไอ้ภูถ่ายอะไรอย่างเงี้ย คือทำไมอ่ะผมมีน้องเป็นตากล้องแล้ว ผมจะให้ตากล้องผมไปถ่ายมัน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 ผิดตรงไหนอ่ะผมไม่เข้าใจทำไม คือน้องมันพูดไม่ดีตรงไหน หรือพูดไม่เข้าหูอะไรตรงไหนก็ก็เม้นบอกเม้นให้ให้เขาได้แก้ตัวให้เขาได้แก้แบบแก้ไขดิไม่ใช่มาว่ากันแบบว่าเออคือยังไงอ่ะคือมันผิดอะไรอ่ะที่ผมแบบจะให้น้องไปถ่ายแทนผมคือผมไม่เข้าใจอ่ะเออผมผมงงตรงนี้แหละว่าทำไมพวกคุณต้องต้องตั้งคำถามต้องนู่นนี่นั่นแบบว่าทำไมล่ะพี่เบลไม่มาทำไมนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมจะให้ดูเหตุผลของผมนะว่าทำไมผมไม่ไปถ่ายคลิปนะนี่เลยเห็นไหม อ่าดูสวัสดีคนดูแล้วลูกสวัสดีค่ะ <laughs> เห็นหน้าตัวเองด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอ๊ะเน่เน่เน่ นี่น้องปันปัน ตอนนี้ปันปันเริ่มโตแล้วนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยดูหน้าผมดิ ยังไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรเลยก็คือกลางคืนก็ดูลูกกลางวันก็ดูลูก คือผมแทบจะไม่มีเวลาเลยเลยครับ เวลาพักก็แทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นคนที่ดราม่าอยู่อยากจะให้เข้าใจกันบ้างว่า ผมไม่ได้มีแค่ YouTube อย่างเดียวที่จะต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมจะต้องทำมันมีหลายอย่างที่แบบที่มันเหนื่อยอ่ะจนจนบางทีเราแบบเออเห็นเห็นน้องๆมันว่างเว้ยเอาน้องๆไปถ่ายให้หน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนเราแบบวางระบบมากขึ้นว่าเออให้น้องๆถ่ายคลิปแทนเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คอนเทนต์ก็ยังอยู่ในเครือของรถอยู่อะไรประมาณเนี้ยคือมันจริงๆมันไม่น่าผิดนะจริงๆทุกคนน่าจะดีใจด้วยซ้ำว่าเออมีคนแบบช่วยผ่อนเบาแรงผมได้ผมจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ยถ้ารักกันจริงอ่ะอยากจะให้คิดถึงตรงนี้ด้วยว่ามันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยมากๆเลยการทำ YouTube เนี่ยคุณคิดดูนะผมทำมาสามปีสี่ปีห้าปีเกี่ยวกับรถเนี่ยผมถ่ายแม่งลงทุกวันแล้วลงวันละสองคลิปคุณคิดดูสามปีสี่ ห้าปีลองคิดทบทวนเนอะหนึ่ง หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันคิดดู สามสี่ ปีอ่ะคูณไปเท่าไหร่แล้วคูณสองไปด้วยกับคลิปที่ผมทำอ่ะบางทีลงสามคลิปด้วยคุณคิดดูว่าคอนเทนต์อ่ะมันจะตันไหมคิดดูเอาเองนะครับถามว่าทำไมทุกวันนี้คลิปมันถึงไม่สนุกนู่นนี่นั่นคือผมบู๊เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ผมบอกตรงๆเลยจะมองว่าผมกระจอกก็ได้แต่ว่าผมบู๊เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ผมก็ต้องคิดแล้วว่าลูกแม่งโตมาจะกินอะไรวะลูกผมกินข้าวนะครับไม่ได้กินแกบเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเก็บเงินให้ลูกจะไปซื้อรถหวือหวาไปแต่งแบบมหาศาลเหมือนเมื่อก่อนมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับใครจะเลิกติดตามเพราะจุดนี้จุดที่ผมมีลูกแล้วผมไม่สามารถบู๊ได้เนี่ยผมก็ยินดีเพราะว่าผมมีเหตุผลพอนะครับแล้วก็คุณก็ไปติดตามเลยไอ้พวกเด็กใหม่ๆหรือว่าใครก็ตามที่มันทำแล้วก็ดูดีอ่ะแล้วก็ดูทำให้คุณมีความสุขอ่ะคุณไปติดตามได้เลยผมไม่เคยขัดไม่เคยว่าอะไรเลยนะครับแต่อย่าก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของผมเยอะคือบางทีผมจะให้ใครทำอะไรหรือผมจะให้ใครถ่ายอะไรลง YouTube ของผมมันก็เป็นสิทธิ์ของผมแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ผมคิดถูกแล้วแล้วคิดดีแล้วว่าเออเนี่ยน้องแม่งมันมาทำงานกับเรามันได้เงินเดือนทุกเดือนผมก็ต้องใช้น้องมันบ้างให้มันทำคลิปให้มันทำงานนะครับเพราะว่าทุกวันนี้คุณรู้ไหมว่าเด็กตัดต่อผมเนี่ยตื่นแม่งเที่ยงนะครับตื่นแม่งเที่ยงนะครับตัดแค่สองคลิปคือว่างเลยนะครับถ้าสมมติผมไม่ได้ให้มันไปทำงานนึกภาพออกปะตัดแค่สองคลิปนะนอกนั้นในชีวิตคุณจะทำอะไรก็ทำคิดดูอยากจะไปเซ็นทรัลอยากจะไปไหนไปมีรถให้คิดเอาแล้วเงินเดือนยืนพื้นตลอดผมไม่เคยขาดอยากกินอะไรผมไปกินอันไหนผมพาไปด้วยตลอดคิดดูว่า ผมจะต้องแบกภาระเยอะมากแค่ไหนลูกก็ละคนไอ้นนท์ก็ละไอ้ภูก็แล้วคือสองคนสามคนสี่คนอยู่ในมือผมหมดอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องมันแบ่งเบาผมได้พวกคุณก็ต้องดีใจพวกคุณก็ต้องแบบว่าให้กำลังใจน้องมันน้องมันอาจจะถ่ายไม่ดีอาจจะพูดผิดบ้างนู่นนี่นั่นบ้างให้กำลังใจมันดีนะครับให้กำลังใจมันดีมันก็ตั้งใจทำเพื่อผมทั้งนั้นอ่ะทั้งไอ้นนท์ทั้งไอ้ภูอ่ะไอ้บินด้วยคิดดูนะครับเขาก็รู้ว่าผมอ่ะไม่มีเวลาเนี่ยต้องมานั่งดูเห็บหมาน้อยเนี่ย เห็นไหม น่ารักไหมหลายคนก็น่าจะรู้ว่าผมเองก็อยากมีลูกแค่ไหนนะครับเคยทำคลิปไปแล้วว่าตอนที่ว่าน้องคนก่อนๆที่เขามาอยู่ในท้องพี่ปายแล้วเขาเสียไปอะผมก็แทบร้องไห้แทบบ้าเหมือนกันพอผมมีเนี่ยเป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ยก็ยิ่งหลงไปใหญ่ดิครับก็ไม่อยากไปไหนขนาดวิบากผมยังไม่ขี่เลยจริงๆผมขี่ผมถ่ายลงทุกวันทุกคนเห็นไหมอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาวันนี้ผมไม่ถ่ายเลยผมไม่ขี่เลยนะครับไม่ใช่ว่าเพราะฝนตกนะแต่เพราะว่าอยากอยู่กับลูกอยากอยู่กับเมีย นี่น่ารักไหมตอบโต้ทุกอลูทุกรูขุมขนนี่ โตมาอยากเป็นอะไรลูกอยากเป็นอะไรลูกปันปันอยากเป็นอะไรคะว่าทำไมน้ำตาไหลพ่อพูดแล้วซึ้งเหรอลูกเดือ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  <laughs> นี่ชีวิตผมมีแค่นี้ผมไม่ต้องการแล้วที่แบบว่าใครจะแรงใครจะอันนู้นนี่นั่นอ่ะแต่ถามมาถามเชงผมแบบนี้ปากดีๆอย่างเงี้ยผมก็รับนะเรื่องเรื่องเชงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนผมก็ยังไล่อยู่เอ้ยน้ำตาไหลสองรอบแล้วเฮ้ยมันเป็นยังไงอะซึ้งในพระธรรมเหรอลูกแน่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 ปันปันทำอะไรลูก เล่นกับลูกสนุกจะตายดูนี่ อืมดูแก้มแดงเลยเห็นไหม <laughs> น่ารักจะตายน่าปันปันนะเออพ่ออยู่อยู่ดูหนูนะเออนี่เริ่มโตแล้วนะครับตอนนี้เข้าเดือนที่สามที่สี่ที่สี่แล้วมั้ง ปันปันแม่จะแน่แน่แน่ นะครับก็อย่าไปว่าเลยนะครับคนตัดต่อของผมอ่ะไอ้ผู้อ่ะมันก็ยอมไปตากแดดอ่ะเมื่อวานที่เอารถวิบากไปเปลี่ยนยางอันนั้นผมก็สั่งยางมาราคา สี่พันแปดร้อย นะครับก็ชื่อคลิปมันก็เป็นคนคิดผมเองก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าสั่งยางมาผมก็บอกมันว่าเออภูเนี่ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนยางให้พี่หน่อยนะแล้วไปถ่ายคลิปให้พี่ด้วยเนี่ยผมฝากน้องมันไม่ใช่ว่าเอออยู่ๆให้น้องมันไปถ่ายนึกภาพออกว่ามันคือมันก็เกรงใจเราว่าอันนี้มันคือช่องเราแต่การที่มันไปถ่ายคลิปเรามาลงช่องให้เราเนี่ยคือคุณต้องดีใจเลยว่ามีคนช่วยผมได้นึกภาพออกว่ามันผมผมจะได้แบ่งแบ่งเบาภาระบ้างดูดิเนี่ยต้องนั่งคุยกับเด็กเนี่ยเด็กหน่อยเนี่ยทั้งวันทั้งคืนอ่ะใช่ไหมปันปัน <laughs> นั่นแหละ นะครับอยากจะให้เข้าใจผมนิดนึงแล้วก็เข้าใจน้องมันด้วยเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะครับผมอย่าไปติอย่าไปเตียนอย่าไปอันนี้มันเยอะเลยมันไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรคนสั่งอยู่ที่ผมนี่คนบอกอยู่ที่ผมนี่ถ้าจะด่าด่าผมนี่นะครับแต่คุณจะมาด่าอะไรอ่ะในเมื่อที่ผมจ้างเขามาแล้วเขาก็ต้องทำงานเออถูกไหม คุณจะด่าผมอะไรอ่ะในเมื่อที่ผมแบบวางแผนวางแผนไว้แล้วอ่ะให้เขาไปทำเขาก็ทำเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาปกติจะด่าด่าผมแต่ด่าให้มีเหตุผลหน่อยนะครับอืมแค่นั้นผมขอให้มีเหตุผลหน่อยโตๆกันแล้วนะครับนะนะใช่ไหมปันปันพ่อต้องอยู่ดูหนูนี่นะ คลิปนี้ได้ทำการพูดคุยกับคนดูแล้วก็บ่นๆให้ฟังอย่าว่างอนผมเด้อบ่นๆให้ฟังบางทีมันเหนื่อยนะครับเจอคอมเมนต์อะไรแบบนี้มันเหนื่อย กำลังใจแทบไม่มีแต่มีแต่คำติคำด่าคำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายชีวิต ใช้ให้มันมีความสุขซะนะครับอย่าไปติเตียนชีวิตคนอื่นเยอะ นะครับตัวเองจะไม่มีความสุขเอาซะเปล่านะครับผม ประมาณนั้นนะเออก็ถือว่าอัปเดตน้องปันปันไปในตัวเลยแล้วกัน <laughs> ตอนนี้กี่เดือนแล้วตัวจริง
ตอนนี้เข้าเดือนที่สี่แล้วค่ะ
เข้าเดือนที่สี่แล้วนะปัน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  ดูคิ้วดูคิ้วดูคิ้วก่อนนี่ แหมชีเฉียงของพ่ออืมอืมเออเออ <laughs> คุยกับกล้องแล้วเว้ยเอาว่ะยูทูบเบอร์คนต่อไปว่ะเยสเยสเป็นไงเป็นไงอ่ะปัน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  ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวว่างๆก็จะลงไปถ่ายคลิปให้แต่ช่วงนี้ผมกำลัง ศึกษาอะไรบางอย่างอยู่แต่ขอไม่บอกแล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็มาพูดให้ฟังแล้วคอมเมนต์เบาๆหน่อยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าช่วงนี้แม่งก็แย่อยู่แล้วนะฮะอืมแค่นี้แหละผมดูลูกก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายปันปันบอกดิลูกฝากติดตามพ่อหนูด้วยนะคะเร็วๆฝากติดตาม ดูดิ ตัวโคตรใหญ่ ตัวอ้วนมากเลยดิเป็นป่องๆ โอเคบ๊ายบายครับ